สำหรับคลิปสอนนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่สองนะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม One, two, three, four.
ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมากมายมาทัก ไม่ชอบเลยเวลามีใครชมเธอน่ารักทำเป็นแค่คิดว่าพี่ใช่แค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่แต่ว่าตัวฉันแค่เพื่อนเท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร เธออยู่ใกล้เธอเท่าไร But I can call you mine. Status ของเราแค่เพื่อนสนิทฉันเข้าใจ ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์ถ้าจะหึงก็คงจะผิดเอาหึงแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่เคยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ ฝากหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันชอบ
รู้ไหมเวลาที่เธอทำดีกับใคร ไม่ค่อยชอบใจเท่าไรหรอกแต่ฉันก็แค่ เพื่อนเธอ ทำได้ก็เพียงแค่มอง แม้ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ อยากบอกให้รู้เท่าไร แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้ เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ ฝากหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นยังไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้
ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่เคยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ ฝากหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นยังไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจบ
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังมาเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ อ่าเพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ อ่าก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ อ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับ อ่าก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมดูตามกันไปนะครับ ในเพลงนี้นะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ในหนึ่งคอร์ดจะเล่นดึงตบดึงดึงตบอ่าลองท่องตามกันนะครับ ในหนึ่งคอร์ดจะเล่นดึงตบดึงดึงตบท่องตามกันหนึ่งคอร์ดจะเล่นดึง ตบดึงดึงตบอ่าก็มาดูข้างล่างตามเลยนะครับผมอ่าผมก็จะยกตัวอย่างนะครับท่อนฮุกก็แล้วกันนะครับเพราะว่าจะมีคอร์ดเพราะว่าจะมีคอร์ดครบอยู่ในท่อนฮุกเลยนะครับผมอ่าอาจับคอร์ดแรกเลยครับ G ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด G ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย หก สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน อ่าเล่นตามกันครับ three four ดึงตบดึงดึงตบอ่าต่อไปมี G หนึ่งตัวก็เล่นหนึ่งรอบครับดึงตบดึงดึงตบแล้วก็เปลี่ยนเป็น E minor ครับตุงตุ้งที่คอร์ด E minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย หก สาม สอง หนึ่ง พร้อมกันครับ อ่าเล่นตามกัน three four ดึงตบดึงดึงตบอ่าแล้วก็มี E minor อีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับก็เล่นเหมือนเดิมครับดึงตบดึงดึงตบแล้วก็เปลี่ยนเป็นคอร์ด C ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด C ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน อ่าเล่นตามกันครับ three four ดึงตบดึงดึงตบเปลี่ยนเป็น A minor ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด A minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน อ่าเล่นตามกันครับ three four ดึงตบดึงดึงตบเปลี่ยนเป็น D ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด D ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน เล่นตามกันครับ three four ดึงตบดึงดึงตบมี D หนึ่งตัวก็เล่นอีกหนึ่งรอบนะครับดึงตบดึงดึงตบก็อยู่แค่นี้นะครับผมเพื่อนๆก็ลองไปทำความเข้าใจกันดูก่อนนะครับอ่ะรอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องช้าๆนะครับผมอ่ะจับคอร์ด G เลยครับพร้อมไป three four ดึงตบดึงดึงตบ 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 <laughs> ก็มีแค่นี้นะครับผมแล้วก็ในท่อนอื่นนะครับก็จะเป็น G สองรอบนะครับ E minor สองรอบ C สองรอบแล้วก็ D สองรอบนะครับเพื่อนๆก็ลองทำเข้าใจนะครับแล้วก็ลองเอาคอร์ดนะครับมาฝึกเล่นวนช้าๆให้ได้ก่อนนะครับอ่าแล้วก็ลองไปดูในรอบที่สองนะครับผมจะบอกวิธีการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าดึงตบตรงไหนบ้างนะครับก็ลองไปเล่นตามกันนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็อาจจะลด speed นะครับเป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วลองท่องจังหวะตามผมให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ลองเล่นตามผมจะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ก็ไปเล่นตามกันเลยครับ One two three four ดึงตบดึงดึงตบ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 ดึงตบดึงตบดึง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 ตบดึงดึงตบดึงตบดึงดึงตบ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 ดึงดึงตบดึงตบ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 ดึงตบดึงดึงตบดึงตบดึงดึงตบ ดึงตบดึงดึงตบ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 ดึงตบดึงตบดึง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 ตบดึงดึงตบดึงตบดึงดึงตบดึงตบดึงดึงตบลง ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม